เห็นแล้วเสื้อราชาดแดงเป็ดไงครับน้องใช่เพราะว่ผมอ่ะคือแดงเป็ดตัวจริงไอ้เน,นี่ยตัวปอ,อ,อสวยสวยปอปออบปอปลอมมอบปอปออบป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 อบองปอบปอบปอบปงบปอาปอบปปอบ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 ยอบอ, pueda, บอแง,อง,ง,งาาแปปออ่อ สวัสดีครับจ้าหิวข้าวแล้วนะครับเรียกไม่ดู้ะล้ว่งใส่เสื้อใครก็ไม่รู้เดี๋ยวมาดู้อไหนเสื้ออะไรวะเสื้อใครมาก็ไม่รู้มาดึงดึงดึงไปคนดูก็ตกใจเหมือนกันดึจะโกนทำไมก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เลยปะเรียกไม่เห็นมีอ๋ยเห็นแล้วเสื้อราชาแดงแป๊ดไงครับน้องใช่เพราะว<ม>่าผมอะ่ะคือแดงแป๊ดตัวจริงไอเนี่ยตัวปลาปลาตสวไอ จริงน้องมีฟังเสียงราชาแดงแฟตตัวจริงเงยฟังเสียงฟังเสียงราชาแดงแฟตตัวจริงอยู่นี่ฟังเสียงน้องโอ้ยไอ้เกียร์ล่องแยบแยบไปกูโอ้ยเกียรว่าอะไรดีอะไรดีกูมาเตอร์เหรอแก่แก่ก็แก่ก็แก่นรัพี่แอมแก่อะไรแก่ทุเรียนแก่ทุเรียน ก็มีแตกเกม้าบออันี้ไป็นโปรแกรมทุเรียนไปนี้อันนี้เล่นชี้บูาโลกไม่จำแต่วันนี้ไอ้จอดไม่อยู่เสียดกูไอ้จอนมึงขาดูเขาดูเขอดูพวกนี้น้ำมันแพงไปซื้อน้ำมันหมูให้หน่อยแล้วมาจะใส่ไฟไอ้จอดมันดูอยู่หรือเปล่าว่าพี่คนดูเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปชี้ก่อนไปชี้แป๊บนึงคนดูเดี๋ยวมาใเริ่ก่อน มาถึงกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใครไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ให้ขอซิืขึ้นตูดขอให้ภูนิสาแดดไปเข้าหอให้ไม่เล่นเกมกูให้พอแล้วครับพอแล้วครับโอ้ยใครที่เข้ามาถึงแล้วกดไลค์กดแชร์ขอให้แม่ไม่ใส่ไปกอกน้ำขอให้แม่ไม่ใส่ไปล้างจานขอให้ได้เล่นเกมขอให้ขอให้ขอให้จำให้การบ้านขอให้ไปถึงแล้วจังให้ว่าลูกตามใจชอบฟังอยู่อย่าเสยอย่านิ่งอย่าเสยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเค่ะเจมส์หมดแดงแล้วหมดจีแปบกยอก ครับมาแล้วพี่เอ็มพรุ่งนี้มามาตอนกี่โมงพี่เอ็มไทยเรือมาใช่ไหมไปเรือไปจากหาดใหญ่ถึงนี่กี่โมงน่าจะประมาณสามเดือนายเรือไปถ้าเรือเลยเหรอแล้วแล้ว,แล,วแล้วพี่เอ็มไปนอนไหนแล้วพี่เอ็มไปนอนไหนพี่เอมไปนอนบ้านเพิ่มไหมานอนบ้านเพิ่มนะเพิ่มเพียมพื้นที่ให้พี่เอ็มนอนแล้ว,วสวหัวนหน้าบ้านหัวหน้าบ้านสวหัวไม่ใช่ใช่เดือนนะครับน้อง จะพาไปการเต้นนอนอเต้มเตมนมั้เจ้าหรือเปล่าม,มีมีมีให้ฟรีโอเคตั้งฟรีไปให้เต้นให้ฟรีตั้งฟรีไปเลยครับน้องอไปเคตั้งฟรีให้เต้นฟรีให้ดูฟรีให้กินฟรีเลย